กลับมากันต่อนะครับกับเกม Stick It to the Stick Man นะครับ โอเคปะ <coughs> มาเลย ต่อจากคลิปที่แล้ว โอเค ออกมา ออกมา โอเค อึ๊บเออเตะ ปากกับแก้วขึ้นมา อะไร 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 อะไรเย้เวลาจะหมด เออ เอาเอาเอาท่าดีครั้งละเอาท่าดีอีกรอบก็ได้เออ เออ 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 เออถีบ <coughs> เตะอัปเปอร์คัตไปได้ เออท่าไหนใช้บ้างวะ โอ้มีแต่ท่าใช้หมดแล้วอะ เอานี้ก็ได้วะ คิดไม่ออกแล้ว เออ เออ อะไร อะไร อะไรครับล้มไปเลย อะไร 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 อะไรครับ เออเปลี่ยนท่าใช่ไหมเป็น อ่ะ spin kick แล้วกัน spin kick spin kick spin kick ดี spin kick เอาไงแล้ว spin kick อะไรครับ อะไรครับ เอา เออเออ อะไรครับ อะไรน้อย ตายไปซะ spin kick ทีเดียวตาย spin kick boss mini boss ขึ้นมาขึ้นมา สวย รอรอมันขึ้นมา เออ โอ้โหปืนช็อต เออจะตายแล้ว โอ้โห เชี่ยตาย โอ้ โอ้ได้ได้ใหม่ วีบครับผมตัวนี้มันคืออะไร <coughs> วีบ น่าจะเป็นอีกตำแหน่งงานหนึ่ง ป่ามีด อะไร อะไรป่ามีด ต่อยไปทิ้ง เตะไปป่ามีดไป เฮ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปาแก้วแล้วกัน อะไร อะไรอืม อะไร อะไร อืม เออป่ามีดไป เอออะไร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 อะ เออเอาท่า อ่ะ Karate Strike แล้วกัน อย่าได้ไม่ซ้ำเฮ้ยกด space bar ไปวะกด enter มา mini boss เฮ้ยใครจะตายก่อนกันมามาใครจะตายก่อนกันมา โอ้ ลงมาก่อนเลย เออใครจะตายก่อนกันเอาดิ มาเดี๋ยวกระสุน โอเค มีท่าอ๋อ รถ push up มี damage มากขึ้น push up แล้วกันเพิ่ม damage แต่เลือดกูก็จะหมดเหมือนกันนะ เก็บกระสุนก่อน เหมือนเดินเซเลยอืม เอากระสุนมา อะไร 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 ไม่เป็นไรฮะ เป็นไร เป็นไรครับ เป็นไรครับ อืม เป็นไรครับ เป็นไร เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ เออ นินจาสตาร์แล้วกัน ดาวกระจาย อะไร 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 อืม ผมรู้แล้ว เนี่ย ขึ้นไม่ได้วะ โอเคมา มาเลย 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 มาดิ โอ๊ะ ตายเลย โอเค โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ